สวัสดีครับ มาพูดคุยถึงเรื่องของกรดไหลย้อนกันดีกว่านะครับ แล้วก็ติดเชื้อ H. pylori นะครับ อันนี้เพิ่งเริ่มนะครับ เฮียน่าจะเป็นมาได้สักพักเฮียเป็นมาสักพักแล้ว แล้วก็ตรวจเชื้อว่าติด H. pylori จริงนะครับ แล้วก็มีการรักษาโดยยาปฏิชีวนะแล้วนะครับ แต่แล้วมันมีการ ก่อเกิดอาการแบบเดิมอีกแล้ว โดยการที่เฮียไม่ได้ปรับพฤติกรรมการกิน นะครับ วันนี้ก็เลยจะมาบอกว่า ถ้าเราต้องการหายจาก การเป็นกรดไหลย้อนนะครับ หนึ่งเลยข้อแรกเลยคุณต้องปรับพฤติกรรมการกินให้ได้ นะครับ เช่น นะครับ สิ่งที่กระเพาะเราไม่ชอบเลยแล้วกรดมันออกมาเนี่ยก็คืออาหารทอดนะครับ อาหารมันมันมากทอดหวาน นะครับ เราต้องคำนึงถึงว่าเราเป็นสัตว์ชนิดหนึ่งเลย แล้วสัตว์ประเภทเราก็คือดูจากฟันนะ เราไม่ใช่สัตว์กินเนื้อเราเป็นสัตว์กินพืชนะครับ เราก็ต้องน้ำย่อยของเราเนี่ยที่มันย่อยที่มันออกมาย่อยเนี่ยเพราะมันออกมาจะมาย่อยเนื้อสัตว์ซะส่วนใหญ่ถูกไหมถ้าเป็นผักเนี่ย แทบจะไม่ย่อยเลยน้ำย่อยแทบจะไม่ออกเลยนะครับเปรียบเทียบได้กับตอนที่ปีหนึ่งถ้าหลายๆคนกินเจนะครับปีหนึ่งเราจะกินเจทุกๆ10วันถูกปะ10วันทุกๆปี แล้วมันก็จะมีว่าในช่วงนั้นน่ะจะมีการขับถ่ายที่ดีนะครับ เรื่องท้องอืดท้องเฟ้อแทบจะไม่มีเลยนะครับ นั่นแหละนะครับพอท้องอืดท้องเฟ้อมีเราก็ต้อง แต่เราพอมันออกเจแล้วอะเราก็ไม่รู้จะหาอาหารเจอะไรกินถูกป่ะเจนี่คือต้องกินผักเนี่ยนะเน้นผักนะแป้งอย่าไปเน้นนะผักเต้าหู้ผักเต้าหู้ประมาณนี้เลยนะไอ้พวกอาหารเสมือนเช่นอะไรอะกุ้งเจปลาหมึกเจอย่าไปกินอย่าไปกินเยอะนะครับเน้นผักเลยอาหารแห้งก็เน้นให้น้อยที่สุดเน้นผักสดแล้วต้ม นะครับเน้นผักสดแล้วต้ม นะครับประมาณนี้เลยนะครับแล้วจะดีนะครับเฮียก็ได้ทดลองมาแล้ว5วัน ทำตามนี้เลยเฮียหาข้อมูลมากมายจากเนี่ยในโลกออนไลน์ทั้งหลายเนี่ย เราก็ทั้งอาจารย์บุญชัยทั้งอาจารย์นู่นอาจารย์นี้เต็มไปหมดเลย ก็ได้ตกผนึกมาแล้วนะครับว่าอาหารที่เราต้องกินคืออาหาร ต้มก็คือจืดนะครับเช่นอะไรบ้างล่ะ ผักต้มทุกชนิดนะครับแล้วก็ไก่ อาหารเนื้อที่เป็นสีขาวๆอ่ะเนื้อปลาเนื้อไก่เนื้อหมูนี่ หยุดได้หยุด เนื้อหมูหยุดได้หยุดเช่นเนื้อเหมือนกันเนื้องัวเนื้อโคเนื้อ หยุดได้หยุดเพราะว่าพวกนั้นมันย่อยยากเมื่อย่อยยาก กระเพาะเราก็จะทำการหลั่งกรดขึ้นมาตลอดเวลาแน่นอนเพื่อย่อยอาหาร นะครับแต่ถ้าเรากินผักเน้นผักต้มผักต้มเท่านั้นนะ ผักสดห้ามกินเลยผักกินได้ทุกชนิดห้ามกินผักสด กินผักสดท้องอืดทันทีลองกินดูสิ วันนี้คุณไปกินเช่นกินผักกาดขาวกับส้มตำอะไรเงี้ยที่เป็นผักสด คุณก็จะท้องอืดทันทีเลยนะครับแน่นอน ลองได้นะครับเฮียลองมาแล้วนะครับถ้าไม่เชื่อเฮียไม่เป็นไรลองเลยนะครับผักต้มทุกชนิดบรอกโคลี่อะไรก็ได้แล้วแต่ที่มันมีอยู่ในตลาดอะอย่างเช่นคุณไปซื้อผักรวมอะที่เป็นผักรวมในตลาดใช่ป่ะเขาจะมีการหั่นไว้ผักรวมส่วนมากก็จะมีแครอทนะครับบรอกโคลี่ดอกกะหล่ำ แล้วก็ อะไรมากมายที่เขาผสมมาในเห็ดก็ได้เห็ดอะไรก็ได้นะจ๊ะก็เอามา ลวกแล้วก็ผัดกับพวกน้ำมันหอยพริกไทยนะครับประมาณนี้แล้วก็กินเข้าไป นะครับกินต่างข้าวปกติเลยก็คือมีข้าวนิดนึงนะครับผักเยอะๆกินผักเข้าไปก่อนนะครับมีข้าวนิดนึงแล้วก็มีเนื้อสัตว์เช่นปลาไก่ก็แนะนำเป็นอกไก่ก็ได้ไก่เอามาหมักนิดนึงเอามาแล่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 แล้วก็หมักพวก น้ำมันหอยนะครับพริกไทยซีอิ๊วนิดนึงแล้วก็ผัดรวมกัน กินไปได้2 เดือน เชื่อเลยดีขึ้นแล้วเราจะความคิดเราจะเปลี่ยนเลยว่าเราก็กินพวกนี้ก็ได้นี่หว่า เนาะลองดูนะครับเฮียทำมาแล้ว5 วัน ดีขึ้นเยอะ นะครับดีขึ้นเยอะนะครับ ตดได้งะผายลมได้งะมันยังมีท้องนะไม่ใช่คือมันยังมีลมอยู่ในท้องเพราะอะไรเราอาจจะติดเชื้อ H. pylori อยู่เชื้อ H. pylori มันอาจจะยังอยู่ในเขา บอก 60% ของประชากรทั่วโลกยังมีเชื้อ H. pylori อยู่ในกระเพาะแต่ มันจะก่อเกิดความรำคาญเราได้ก็ต่อเมื่อเราไปกระตุ้นมันออกมา เชื้อ H. pylori ไม่ชอบโปรไบโอติกไม่ชอบจุลินทรีย์ที่ดีเราต้องเอาจุลินทรีย์ที่ดีเข้าไปจุลินทรีย์ที่ดีเราหาซื้อได้ทั่วไปทำตอนตลาดเลยครับตาม ช้อปปิ้งออนไลน์เลยพวกโปรไบโอติกพรีไบโอติก หรือไฟเบอร์นะครับลองกินหลายๆชนิดอย่ากินซ้ำๆนะเขาบอกอย่ากินซ้ำๆแล้วแต่เลยบางคนอาจจะกินซ้ำกินแล้วมันดีก็อาจจะซ้ำๆแต่ถ้ากินแล้ว ก็ลองเปลี่ยนไปถ้า3 เดือนเปลี่ยนครั้งวนอ่ะเช่นยี่ห้อนี้วนมา3 เดือนยี่ห้อนี้วนมาอีก3 เดือนทำประมาณนี้ไปเฮียคิดว่า ดีแน่นอนเพราะเฮียเริ่มทำแล้วโปรไบโอติกให้กินก่อนตื่นเช้ามากินเลยกินท้องว่างเพราะถ้าโปรไบโอติกกินช่วงระหว่างอาหารตายหมดเพราะว่า น้ำย่อยจะออกมากินโปรไบโอติกหมด นะครับโปรไบโอติกจะไปเกาะอยู่ตามลำไส้เล็ก แล้วก็ไปอยู่ตามลำไส้ใหญ่เพื่อเป็นจุลินทรีย์ดีแล้วเชื้อ H. pylori มันจะ ไม่ชอบเดี๋ยวมันก็ทำการ สลายไปในตัวมันเองเพราะว่ารู้สึกมันมีงานวิจัยเหมือนกันนะครับว่า ได้การทดลองเช่นกินแต่ผักแล้วเชื้อพวกนี้มันจะไม่สามารถออกมา ก่อกวนเราได้อีกเลย นะครับเพราะว่าเรากินของดีเข้าไปเราไม่กินเนื้อสัตว์แดงเนื้อที่มันย่อยยากเข้าไปน้ำกรดก็จะไม่ออก เชื้อ H. pylori ก็จะไม่หลุดออกมาจาก ตัวนั้นแล้วอาจอนาคตมันอาจจะ หายไปเลยก็ได้เพราะว่าเรามีแต่จุลินทรีย์ดีเข้าไป นะครับใครมีข้อคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์บอกเฮียหน่อยเฮียทำทิ้งเฮียทำ playlist เอาไว้นะครับเข้าไปที่โปรไฟล์ของเฮียด้านล่างมันจะมี playlist เกี่ยวกับกรดไหลย้อนอยู่เฮียใส่อันนั้นไว้